สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มานำเสนอครับ ทักษิณผู้แปลงโชคเป็นลาง Where are you ทักษิณ คงต้องถามอย่างนั้น เพราะคุณเป็นคนระดับ วี วี ไอ พี ที่ย่อมาจาก Very Very Important Prisoner ของกรมราชทัณฑ์ ที่โทษคุก แปด ปีจากโกงบ้านกินเมือง บินมาเข้าคุกแบบ วี วี ไอ พี รับการต้อนรับแบบ วี วี ไอ พี ที่สนามบิน ตำรวจยืนตะเบะเป็นกองเกียรติยศเรียกนักโทษว่าท่าน จากนั้นนั่งรถเก๋งแทนรถกรมราชทัณฑ์มีขบวนนำระดับ วี วี ไอ พี ไปขึ้นศาลไปเข้าคุกได้เป็นนักโทษสูงวัยเปราะบาง วี วี ไอ พี ไม่ต้องกล้อนผม ไม่ต้องสวมชุดนักโทษ เข้าพำนักห้องเดี่ยว วี วี ไอ พี แค่ สิบสอง ชั่วโมง จากนั้นขึ้นหอ วี วี ไอ พี กลางดึก ไปนอนห้อง Royal Suite ระดับ วี วี ไอ พี ที่โรงพยาบาลตำรวจ ท่ามกลางการอารักขาพิทักษ์แบบ วี วี ไอ พี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากบัดนั้นจนบัดนี้ ไม่มีใครเห็นหน้า ไม่มีใครเห็นตัวนักโทษชายชื่อทักษิณ ว่ามีตัวตนอยู่ที่นี่จริงหรือไม่ มีเพียงนายแพทย์ใหญ่ท่านเดียวเท่านั้นที่บอก เมื่อเช้าผมยังตรวจอยู่ สังคมเลยสงสัย พากันตั้งคำถามว่า ตกลงนักโทษทักษิณป่วยโรคความดันสูงจริง หรือระบบยุติธรรมราชทัณฑ์ป่วยด้วยโรคถุงขนมโป่งพองกันแน่ ถ้าแค่ความดันขึ้น ทั้งหมอโรงพยาบาลราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจ สามวันสี่คืนยังรักษาไม่หาย ผมต้องบอกให้คุณหญิงอ้อรีบย้ายอดีตสามีไปรักษาโรงพยาบาลเอกชนได้แล้วละ ไปโรงพยาบาลพระรามเก้าก็ได้ ต้องด่วนเลย เพราะดันต่อเนื่องขณะนี้ไม่ลด ภาวะแทรกซ้อนที่จะทำให้หัวใจวาย ต้องจองเมน วี วี ไอ พี มีโอกาสสูงนะ ความดันมันค้าง หรือมีโรคร้ายอะไรเฉียบพลัน ถึงขั้นหมอราชทัณฑ์รักษาไม่ได้ ข้องใจนัก ทั้งเหลืองทั้งแดงทั้งส้มเขาห่วงและอยากรู้ แต่หมอโรงพยาบาลตำรวจท่านบอก เป็นจรรยาบรรณแพทย์เปิดเผยไม่ได้ ผู้บัญชาการเรือนจำท่านก็อ้างความลับคนไข้เป็นสิทธิส่วนบุคคล สรุปยังไม่มีใครตอบได้ว่านักโทษทักษิณป่วยอะไร สามวันสี่คืนยังไม่หาย และกำหนดไม่ได้ว่าจะต้องนอนรักษาอยู่ห้องรอยัลสวีทโรงพยาบาลตำรวจจนถึง แปด ปี หรือต้องย้ายไปต่อโรงพยาบาลไหน ส่วนประเด็นว่าหายนำตัวกลับไปเข้าคุกหรือไม่คงไม่มีใครตอบได้ เป็นมันญาตินะ ต้องรอให้รัฐมนตรียุติธรรมคนใหม่และนายกคนใหม่เป็นผู้ตอบ เรื่องนี้ต้องระวังนะครับ ไม่เพียงทักษิณที่เป็นนักโทษสูงอายุในเกณฑ์เปราะบาง ความรู้สึกของสังคมก็เปราะบางเช่นกัน เพราะมันอภิสิทธิ์ชนจนน่าเกลียดเกินไป การดูแลกันเป็นพิเศษบ้างในที่ลับนั้นสังคมยอมรับได้ที่ไหนมันก็มี แต่มันต้องไม่ขนาดนี้ เพราะมันเป็นการสร้างมาตรฐานต่ำทำลายระบอบยุติธรรมสังคมบ้านเมืองให้พังพินาศ กับชาวบ้านทั่วไปเคยไหม ที่ระบบราชทัณฑ์จะเอาใจใส่ดูแลขนาดนี้ แต่กับอดีตนายกแต่กลับโกงบ้านกินเมืองแทนที่ต้องเอาให้หนักเพื่อให้ทุกคนตระหนักจะได้ไม่เอาเป็นเยี่ยงอย่างแต่นี่ ระบบยุติธรรมไทยคนไหนเคยมียศมีตำแหน่งมีอำนาจมีเงิน กลับขับเน้นคำว่าคุกมีไว้ขังหมากับคนจน ว่าคือจริง ทักษิณน่ะรู้ไหม ว่าโชคดีขนาดไหนที่ได้กลับบ้านโดยคนไทยให้อภัย ไม่มีการต่อต้านทัดทานใดๆ แต่แทนที่จะรักษาความโชคดีนั้นไว้ให้ตลอดและพัฒนาโชคนั้นเป็นความเห็นใจความชื่นชมจากมหาชนด้วยอดทนรับโทษในคุกเหมือนนักโทษทั้งหลายสักระยะ คุณรู้ไหม ภาพทักษิณในชุดนักโทษกล้อนผมเมื่อถูกเผยแพร่สู่สังคม จากนักโทษโกงบ้านกินเมืองจะเปลี่ยนเป็นภาพทักษิณสุภาพบุรุษนักโทษผู้เสริมสร้างสังคมทัดเทียมกันทางกฎหมายจันโลกจันโลงสังคมทันที และนั่น ชื่อทักษิณในทำเนียบผู้นำเลวของโลกจะถูกย้ายไปอยู่ในทำเนียบผู้นำต้นแบบสังคมธรรมของโลก จากเกลียดชิงชังเป็นรักชื่นชม ต่อจากนั้นโทษคุกแปดปีสมมุติติดแค่แปดวันได้รับพระราชทานอภัยโทษออกมามีแต่มหาชนจะยินดีด้วยน้อยคนจะเกี่ยงงอน แต่นี่คุณมันติดอภินิหารถุงขนมได้คืบไม่พอศอกก็ยังไม่พอเอาทีเดียวเป็นกิโลกิโลเหาะข้ามหัวทุกคนทุกระบบบ้านเมือง แบบนี้ใครเขาจะเชื่อว่าพ้นคุกออกมาแล้วไอ้เสือตัวเดิมมันจะไม่ขย่ำทั้งคนตาดีตาบอดกินหมดไม่เลือกหน้าทั้งบ้านทั้งเมืองอีก คนเกิดหลังพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า คงไม่รู้หรอกว่า เหตุการณ์หกตุลาสิบเก้าสาเหตุมาจากไหนจะบอกให้ เชื้อปะทุมาจากจอมพลถนอมที่ต้องออกไปอยู่นอกประเทศจากเหตุการณ์สิบสี่ตุลาหนึ่งหก ปี สองพันห้า ร้อยสิบเก้า บิดาท่านป่วยหนัก ท่านบวชเณรจากสิงคโปร์บินกลับเข้ามาดูอาการบิดาท่าน กลับปุ๊บก็ไปบวชเป็นพระที่วัดบวรราวๆเดือนกันยา บรรดานิสิตนักศึกษาประชาชนก็เดินขบวนตามล่าขับไล่ปักหลักกลางเต็นท์ชุมนุมกันที่สนามหลวงด้านหน้าหอประชุมธรรมศาสตร์และในธรรมศาสตร์ ก็มีกลุ่มกระทิงแดงกลุ่มนวพลออกมาต่อต้านนิสิตนักศึกษาที่ชุมนุมจนเหตุการณ์ลุกลามบานปลาย เช้ามืด หก ตุลา หนึ่งเก้า ตำรวจทหารก็เลยเข้าปิดล้อมสลายการชุมนุมเกิดเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ในลานโพธรรมศาสตร์ พลเรือเอกสงัดชลออยู่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเข้ายึดอำนาจการปกครองและให้นายธานินทร์ไกรวิเชียรเป็นนายก นิสิตนักศึกษาเมื่อเจอขวาพิฆาตซ้ายก็หนีเข้าป่าร่วมขบวนการคอมมิวนิสต์จับปืนสู้กับรัฐ นี่เท่าที่ผมจำได้เพราะเป็นนักข่าวอยู่ตอนนั้น อยากรู้รายละเอียดไปถามนายภูมิธรรมหมอพรหมมินทร์มือขวาทักษิณที่กำลังจะเป็นรัฐมนตรีวันสองวันนี้ดูได้ ไม่ผิดหรอก สาเหตุ หก ตุลา หนึ่งเก้า มาจากจอมพลถนอมบินกลับไทย ฉะนั้นให้ถือเป็นอุทาหรณ์ตอนนี้ไว้ ที่ทักษิณบินกลับไทยซึ่งนับว่าโชคดีกว่าจอมพลถนอมเป็นล้านเท่าที่ไม่มีนิสิตนักศึกษาประชาชนออกมาต่อต้านขับไล่ แทนที่ทักษิณจะสำนึกกลับฮึกเหิม บวกกับระบบยุติธรรมไทยฟันผุเพราะชอบกินขนม นักโทษกับตำรวจราชทัณฑ์ก็กลมกลืน ทักษิณจึงเป็นนักโทษ วี วี ไอ พี อยู่เหนือกฎกติกามาตรฐานยุติธรรมที่ทัดเทียมในทุกรูปแบบ นี่แหละตรงนี้แหละจงระวัง การเป็นนักโทษที่ไม่เท่าเทียมกันมันมีโอกาสเป็นเชื้อประทุให้เหตุการณ์อย่าง หก ตุลา หนึ่งเก้า หรือพฤษภาธมิฬ สามห้า ย้อนกลับมาได้ อย่าทำเป็นเล่นไปกับไฟอารมณ์ของสังคมธรรม คนตาบอดที่ไม่เข็ดเสืออาจเหลือแต่น้อย แต่คนใจไม่บอดรู้เช่นเห็นสันดานเสือจนขึ้นใจยังมีอยู่มาก นายกเศรษฐาท่านจะเป็นผู้นำรัฐบาลสามัคคีปรองดองของคนเจ็ดสิบล้านหรือรัฐบาลเปราะบางของคนเปราะบางหนึ่งคน เวลาพิสูจน์ท่านมันมาถึงเร็วนะ คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty.